อ่ะอัดละอัดละอัดละ อุ้ยไฟดับอุ้ยมาแล้วเว้ย บอกว่าครั้งนี้จะมีเสียงนะอุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง เขาแกล้งหรือเปล่า อันนี้แกล้งหรือไฟตก
ไฟตก เมื่อกี้น่าจะเป็นไฟสำรอง หรือเปล่า ขอเนี่ยไม่พูดนะคะ ถ้าอยากจะคอมเมนต์อะไรก็คือในช่องนะ ในช่องนะคะเพราะว่า ก็เป็นป้ายไฟอย่างเดียวนะคะตอนนี้ ใช่
เดี๋ยวลูกแป๊บ เดี๋ยวให้พี่แอน
เดี๋ยวให้รอให้แม่มาทางนี้ก่อน
เปิดทุกคนที่สว่าง
เดี๋ยวต้องเอาโทรศัพท์มาสัก2 เครื่อง
โอ้น้ำสะบัดเลย
มืดสะบัดเลยค่ะเพื่อน
ใครมาครั้งแรก นี่เหรอ มาเร็วมานี่มา
ระวังกระเป๋าค่ะกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า ไม่เป็นไรค่ะ โทษทีนะไฟดับไฟดับไฟดับขอโทษขอโทษอุบัติเหตุ
พยายามอย่าหุบลูกถอยไปอยู่ข้างหลังเดี๋ยวให้แม่เดินมา
แป๊บนึงนะคะกำลังจะเปิดให้นะ
รอเนาะ
ใครเตะปั๊บ
ไปคุยกับขอรปภมาค่ะ พี่แอนค่ะตรงนี้เขาเคยมาครั้งแรก ขอนิดนึงนะคะน้องๆมาใคร ครั้งแรก
เขาให้ของมายื่นตรงกลางดีกว่า
แอนนะคุณนะ เนี่ยนะเข้ามาดิครั้งแรกมาเลย
มาแล้วมาแล้ว ครั้งแรกค่ะ แม่ เปิดแฟลชค่ะ โอ้ อะไรนะคะโอ้ โอเค โทษค่ะ
ได้แล้วค่ะ
เอาแป๊บนึงนะ เน็ตช้าอุ้ย
ซาโร ตอนเด็กอนดูมา
แป๊บนึงนะ ขางสะบัด
You buka video gila, tengah tu.
อุ้ย
อุ้ย
หล่อสะบัดเลยอะ หล่อสะบัดมากเลยแม่ อู้ เชี่ย โอเคได้ละ โอ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยนะ
หล่อสะบัดมากอะ โอ้แม่
เดี๋ยว
แม่จ๋า
เขินนะ เฮ้ยเขิน
เปิดเดี๋ยวแม่มาทางนี้เดี๋ยวให้เปิดกล้องนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกให้เปิดกล้องเดี๋ยวเปิดนะ แป๊บนึง
อะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าสมมุติว่าเดี๋ยว
เฮ้ยเอา
เดี๋ยวนะ
ขอบเข้า เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรเนี่ย เน็ตค้างสะบัดเลยอะ ถ้าสมมุติบอกให้เปิดกล้องค่อยเปิดนะแป๊บนึง ให้แม่มาก่อน โอเค
พี่บันทึกเสียงได้ไหม
บันทึกอยู่บันทึกอยู่
Molek Sarah gabut.
อยากกดกล้องแล้วแต่แบบไม่ ชอบฟังสัญญาณ พี่แล้วคืออะไรหนูต้องไหว้
แม่
แม่มือเดียวเหรอ
สวยแบบตะโกน
ตะโกน
สวย
ไลฟ์แบบว่า
ด้วย
ดอกไปไม่ถูกเลย
ไม่ได้ ไม่ต้องมาแล้ว
แม่ไม่มาทางนี้เลยอ่ะเธอ
รอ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  อ๋อ เอ้า
หนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไม่เป็นไรดูได้มี
ดุนะบอกให้แต่แค่ไม่แสดงอาการ แม่
พี่ถ้าหนูไม่กล้าเปิดอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคัดซีนมาให้
ต้องเท่ก็ได้
แต่ว่ามันมาจุดชาบี
เท่ก็ได้
มัดให้ชาบี
โอ้มัดไปหลายปีเลย อะไรอันนี้ของลูน่าอันนี้ของชาบี
แล้วแต่
ได้
ว่าอันไหน
แม่
ขอ Inter fan เหรอ Hi, hello, my Chinese fan and Vietnamese. How are you? แล้วอะไรต่อดีอ่ะ When we gonna see each other? Not too long นะ Not too long. เร็วๆนี้นะคะ
เอ้า
This year ค่ะ this year ค่ะ
อุ้ยอุ้ยแม่จะมีแฟนมีตของตัวเองปีนี้ แม่
พี่
แม่
มันเปิดกล้องตรงไหนอ่ะ
เปิดกล้องเดี๋ยวนะเนี่ยไอ้ตรงที่มันเป็นกดหน้าจอครั้งหนึ่งมันจะมีเป็นรูปกล้องอ่ะเปิดได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนยังมันเปิดไม่ได้ไม่ให้เปิดแป๊บนึง โอ้โอเคดื่มน้ำ
อันนี้ไม่เชื่อละเพราะว่ายังไม่ทันดูดเลย
แม่
หลอกคนแก่เนาะหลอกคนแก่
อุ้ยอุ้ยแคปดิแคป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 
แล้วนะ
แม่ค่ะ
แว่นใครเนี่ย
แว่นหนู
แว่นใครเนี่ย
ขอโทษค่ะแม่
ลมโชย
คือถ้าวักแถมแว่น
ว่าเช้าอ่ะพี่แอน
แต่เดี๋ยวแม่ค่ะดีดีขอกำลังใจแล้วก็ฝากบอกรักหน่อยค่ะ
มีกำลังใจนะคะกำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเหนื่อยหรือว่า ต้องการกำลังใจก็ ส่งมานะคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลา
ค่ะแป๊บนึงนะเปิดกล้องได้ค่ะ
เมื่อเช้าเซ็กซี่มาก
ขอ Discord ค่ะแม่ แม่คะ
พี่
อุ้ย
กล้องไหนกล้องไหนกล้องไหนคะ
ต้องไหนกล้อง
กล้องไหนไม่รู้ข้างหน้า กล้องแล้ว
ก็คือเปิดแล้ว ได้อย่าง
ได้ค่ะ โอ โอเคเดี๋ยวหนูเลือกให้เลยค่ะ
แรง สีเล็บสวยเหลือเกินนะเนี่ยคนเนี้ยสีเล็บสวยตลอด
อะไรเลย
แต่น้ำมืด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เขากลับนครนายกไปแล้ว
กลับไปแล้วเหรอ โอ้โห มันไม่ติดนะที่รัก
เอาปากกาให้เขาปะ
เอาปากกานี่ไหม
นี่ค่ะ
ก็ปากกาหนูอะ มีอะไรจะบอกแม่ไหม มีอะไรจะบอกแม่ไหม
อันนี้ของอ้อนๆค่ะ
เฮ้ยไม่ถ่ายไปเมื่อเช้านี่นา รูปนี้นะ รูปนี้ใครเป็นคน
พี่แอน เมื่อเช้าอ่ะ ที่พี่แอนแต่งหน้าแล้วแบบโอ้โหเฟี้ยวมาเลยแล้วแบบ
นี่ไงยังเฟี้ยวอยู่เลยนะเนี่ย
ดอกไม่ใช่จะบอกว่า ดอกหนูที่ไปไม่ถูกเลยอ่ะ ดอกไม้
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 ย้อนถ่ายเองเหรอคะ
น้องบีถ่าย
อันนี้ก็ของอ้อนๆเหมือนกัน
เอออันนี้ก็สวย
แบบสวยค่ะถ่ายยังไงก็สวย
อะไรเหรอ
ถ่ายคนสวยยังไงก็สวย
มีอะไรจะคุยกับแม่ปะ
อันนี้ของ
ถ้าไม่งั้นจะปิดให้ปิดกล้องแล้วนะ
คุยอะไรดี คุยอะไรดี
คุยอะไรดี
แม่แม่ค่ะเรียกชื่อเกสหน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เองอ่ะ มันเดี๋ยวเล่นผิดแล้วแบบว่าแย่เลย
ไม่อาบแล้ว ปากกา กวางน้อยงอนกับนครนายกไปแล้ว
เพราะว่าเมื่อเช้าเขาอยากได้โพลารอยด์ที่หนูไปขอให้
ถ่ายได้นะ
มันติดใช่ไหมเนี่ย
ปิด
ขอบคุณค่ะ
งั้นแม่ไม่มีอะไรปิดกล้องนะ <laughs> เดี๋ยวนะแม่ไปแล้วว่ะ แป๊บนึงต่อกลับกล้องก่อนโอเคได้ละแป๊บนึง ขอกำลังใจซ้อมกีฬา แป๊บนึงนะแม่ไปทางนู้นแล้วอะแม่ไปทางนู้นแล้ว อุ้ยลืมคนอื่น
<laughs>
ขอดูหน่อยดิถ่ายแล้วชัดปะ
รอแม่มาก่อนแป๊บนึง คุยเลยไหมดิวคุยเลยแล้วก็อัดเอง เดี๋ยวนะ โอเคปะเดี๋ยวแม่มาก่อน
ตอนเช้า สัญญากับพี่ไว้พี่ไปถึงลูกเร็ว
บอกเองเลยบอกเองเลยแล้วก็เดี๋ยวอัดไปเพราะคนขอมาเยอะแล้วอ่ะ ส่งงานหนักมาก
เราไปถ่ายที่บวงสรวง
ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
แคนคะ ฉลามอะค่ะ
ฉลาม ฉลาม <laughs> ตกใจมากอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวคุยกับแม่นะคนที่จะขอกำลังใจอ่ะ ฝากบอกรักฝากบอกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเปิดกล้องโอเคปะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะกลับกล้องก่อน
ส่วนผมนะชอบคุณนะ
เฮ้ย
ขอกล้องนี้ด้วย
อันนี้3 ปีแล้วนะ
แม่
อ่านนะอ่านนะ
แม่ แม่
เซลฟี่พี่แอนคนเดียวนะ
เปิดกล้อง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 
หนูนะ น่ารักน่ารัก
ไม่ไหว คือมันชิดไปแล้วมั้ง
จะชิดพี่ต้องโดนไปอย่างเงี้ย ก็จัดตามให้ ถ้าเดินหน้าอีกหน่อยพี่มาเดิน
พอแล้ว
แม่
จึงได้มุมไม่ดีแล้ว
เปิดกล้อง เปิดกล้องสิ
จะบอกว่าฉันใช้ความเปิดกล้องไม่ได้
อีก5 นาทีนะเนี่ย
พี่บันทึกเสียงได้ไหมอ่ะ
บันทึก
หันมาก่อน
มือคนข้างหลังเขาจะไม่
ถ้าเป็นงานถ้างานหน้าไม่ได้อัดนะถ้ามีอ่ะงานหน้าไม่ได้อัดนะ งานหน้าไม่คอนะ
แต่ถ้าดูดีๆก็ติด ถ้าดูดีๆก็จะเห็น
ปากกาเขาไม่ติด มันหาลำบาก
มันเซ็นไปแล้ว
เราแบบความ
ใครอีกไหมปากกา
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ติดไหมติดไหมติดไหมคะติดไหมปากกา
ขอบคุณค่ะได้แล้วได้แล้วขอบคุณค่ะ ใครจะให้แม่เซ็นเปิดปากกานะ มาดิมาดิมาครั้งแรกเลย
ปิดกล้องไปก่อนไหมปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อนเพราะว่าตอนนี้แม่ไม่หันมาเลย
แต่งหน้าเป็นแนวร็อก
อุ้ย น้องอ่ะ
มีโทรศัพท์มา
อ้าว
รับเลยค่ะรับเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะออมสินฝากรับลืมแล้ว ออมสินฝากบอกคิดถึง
อาจารย์บี้เลยเหรอ
แม่ขา
ถ่ายคนละรอย
คนละรอย
อันนี้ค่ะ หนึ่งสองสาม
สวยเลยมันถูกแล้ว ต้องมีราคา
มีค่ะ
รูปยังไม่ อุ้ยลืมให้ฟ้าถ่ายรูปให้
ไปค่ะไปไปอยู่ทางไหน
รูปให้เมื่อกี้
ไป
เมื่อกี้ที่ถ่าย
ย้ายค่ะ
เอาเหรอ ขอบคุณค่ะ เอ้ยน่ารักน่ารักส่งให้หน่อยส่งให้ฟ้าก็ได้เดี๋ยวน้องส่งให้ ทีหลังก็ได้
แมวมา
ร้อน แม่ก็ร้อน ใช่มันไม่ถึงเขาใช่ กลัวบางคน พยายามพี่ก็พยายามชูอย่างสุดซึ้ง อย่างที่สุดแล้วนะแขนยาวได้เท่านี้
เกินปุ้ง เดี๋ยวจะต้องปิดแล้วนะเนี่ยปิดคอก่อนนะเดี๋ยวปิดอัดก่อนแป๊บนึง อุ้ยปิดไม่ได้อ่ะ
ไปค่ะพี่แอน
หนู
เขาไม่ฝากให้เลยเขาคนให้เขาเขิน เอานู่นน่ะคนให้เขาถือไฟอยู่
ไฟอยู่ไหน
แม่
น่ารัก
ใครขายให้
โอ้ยน่ารัก
อุ้ย เบาหน่อยเบาหน่อย แม่ หันไปอุ้ย
เรียบร้อย
แม่
ไม่เปลี่ยนใจแล้วหรอ
แม่
วันเกิดน้องอะไรนะน้องเหมียวค่ะ ใช่ค่ะ น้องเหมียว
แม่
Happy Birthday นะคะน้องเหมียว ก็ไม่รู้ปีนี้อายุเท่าไหร่นะคะแต่ก็ขอให้20นะคะกำลัง สรุ่นเลยนะเนี่ย ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ Happy Birthday นะคะ
แม่ค่ะพัดลม
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ปิดก่อน ปิดก่อนนะ จบคอแป๊บนึงจบคอก่อนนะคะ